ก็วันนี้เป็นวันอีกวันหนึ่งนะคะ ที่เรามาไลฟ์ให้ทุกคนฟังนะคะ ฟังเพลงสนุกๆจากพวกเรา Little Project Plus นะคะ ตอนนี้เราก็ไลฟ์ที่ศูนย์เยาวชนคลองกลุ่มนะคะ
ใช่ สี่
สวัสดีค่ะ พวกเราวง
พวกเรา
Little
โปรเจก
Little Project
Project Plus จาก
ต์พลัสจาก
จาก
ศูนย์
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 เยาวชน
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 คลองกลุ่มค่ะ
คลองกลุ่มครับ
ก็วันนี้ก็เป็นอ่าอีกวันหนึ่งนะคะที่พวกเรา Little Project Plus จากศูนย์เยาวชนคลองกลุ่มได้มาไลฟ์เป็นอ่าเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะก็รู้สึกเป็นไงบ้างรู้สึก
ใช่ รู้สึกตื่นเต้นอีกเหมือนเดิม
ถึงจะเป็นครั้งที่สองเราก็ยังตื่นเต้นที่ได้เจอทุกๆคนนะคะ
เจอใครอะคะ
เจอคนที่ดูไลฟ์ไง
อ๋อ
มีคนมาดูกี่คนแล้ว
เจ็ดคนแปดครับ
แปดก็เดี๋ยวเราจะมีช่วงพีคด้วยนะคะ ก็อย่าอย่าเพิ่งออกไปไหนนะคะ มาดูไลฟ์เราก่อนนะคะ สนุกแน่นอนรับประกันได้เลยค่ะ
เหมือนกัน
รับประกัน
ก็มาฟังเพลงกับพวกเรานะคะ
อือ
สนุกสนุกนะคะ
ตอนนี้
แปดคน
เวลากี่คนนะคะ
แปด
แปดคนเวลาห้าโมงสามสิบเจ็ดนาทีทุกคนกินข้าวกันหรือยังคะ
กินแล้ว
กำลังกินข้าวอยู่หรือเปล่าคะ
กินไปดูไปก็ได้นะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ จะได้ฟังเพลงเพราะๆจากพวกเรานะคะ พี่โฟวิวรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาไลฟ์สด
ครับรู้สึกดีครับรู้สึกครับ
คะ พูดแค่นี้
รู้สึกดีดีมากครับได้ไลฟ์สด
สิบเอ็ดคนแล้ว
เย
เย
สิบเอ็ดคน้แล้วนะ
อ
้
คะเย้
ยากฟังกันหรือยังคะ
สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์ไลฟ์ของเรานะคะ
วันนี้มีเซอร์ไพรส์นะครับ
เซอร์ไพรส์ค่ะ เซอร์ไพรส์
เดี๋ยวเซตอุปกรณ์อีกสักครู่นะครับ
คุยคุยได้นะคะ สามารถคอมเมนต์มาคุยกับพวกเราได้นะคะ
ใช่ค่ะ
สามารถ ขอเพลงมาได้นะครับ
ใช่แล้วขอเพลงพวกเราได้นะคะ
ขอเพลงมา
แล้วก็
เราเหงาค่ะ อยากคุยกับทุกคน
ขอมาเราจัดให้ครับ
มีคนบอกนะคะ ก่อนจะฟังเพลงแรกขอฟังเพลงสุดท้ายก่อนครับ
ฮะ
คือยังไง ใครดูก็สามารถกดไลค์กดถูกใจแล้วก็กดฝากกดแชร์ด้วยนะคะ กดแชร์ให้พวกเรา Little Project Plus ด้วยนะคะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ทุกคนได้ยินหนูไหมคะ ได้ยินหนูไหมคะ ต้องทำเสียงอ้อน ได้ยินหนูไหมคะ
ใครดูอยู่ก็สามารถกดหัวใจกดขำกดอะไรมาได้เลยนะคะ
กดแชร์ไปด้วยค่ะ
ใช่ต้องกดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์นะคะ
กดแชร์ไปนะคะ
ค่ะ ใครรักเราก็กดหัวใจมานะคะ
พร้อมแล้วใช่ไหม
ใครไม่รักก็กดกดก็ได้ค่ะ
กดหัวใจมาเหมือนเดิมค่ะ
กดขำมาก็ได้ค่ะ
พร้อมกันหรือยังคะทุกคน
พร้อมกันหรือยัง
พวกพวกเราพร้อมแล้ว
โฟวิวพร้อมยัง
ครับ
ยังยังไม่พร้อมเหรอคะ
ยังค่ะ
ค่ะ
พร้อมยังพร้อมยังโอเค
แป๊บนึงครับ
เอาแป๊บนึงเหรอคะ โอเคค่ะ พร้อมยังคะ
เพลงแรกนะครับ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวไปฟังกันเลยนะครับ
ค่ะ อ่ะ เป็นมุก
มุกครับมุกมุกมุกครับ
มุกค่ะเป็นมุก
เอาใหม่นะคะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เนาะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
One two three.
ก็ไม่รู้เลยว่าฉันต้องเริ่มอย่างไร คงเป็นเพราะอาจเสียเธอไป หากว่าฉันถามเธอตามความรู้สึกทนไม่ไหว ยิ่งเวลาที่เธอยิ้มมา มองตามัน
อามา
มากมายฉันไม่รู้และคงไม่แน่ใจรักไม่รักใจจริงเธอต้องการแบบไหน มันยังคงไม่ชัดเจนเธอกับฉันเราเป็นอะไรช่วยบอกฉันทีอยากรู้สายตาที่เธอมีให้กันมันหมายความว่าอะไรเป็นแค่เพียงอารมณ์อ่อนไหวหนึ่งคงหายไปซ่อนความรักที่มีเอาไว้เธอคิดยังไงกับฉันช่วยบอกฉันทีหากเธอต้องการให้ฉันเป็นมากกว่านี้บอกมาเลยให้รู้รู้ตัวที่มี
เหมือนกัน
อย่าให้ฉันเก็บ
อย่าให้ มาคิดเอา
มาคิดเอาเองอย่างนี้เธอรู้ไหมของเธอ
ฉันไหวหวั่นแอบสะสน
เหลือเกินฉันไม่รู้และยังคงไม่แน่ ใจรักไม่รักใจที่เธอต้องการแบบไหน มันยังคงไม่ชัดเจน เธอกับฉันเราเป็นอะไรช่วยบอกฉันที อยากรู้สายตาที่เธอมีให้กัน มันหมายความว่าอะไร เป็นแค่เพียงอารมณ์อ่อนไหวมันคงหายไป ซ่อนความรักที่มีเอาไว้ เธอคิดยังไงกับฉันช่วยบอกฉันที เธอกับฉันเราเป็นอะไรช่วยบอกฉันที อยากรู้สายตาที่เธอมีให้กัน มันหมายความว่าอะไร เป็นแค่เพียงอารมณ์อ่อนไหวมันคงหายไป ซ่อนความรักที่มีเอาไว้ เธอคิดยังไงกับฉันช่วยบอกฉันที No no เธอคิดยังไงกับฉันอยากรู้ ช่วยบอกฉันที
ขอบคุณค่ะ
ครับ ก็เพลงเมื่อกี้นะครับ เป็นเพลง ชื่อเพลงว่าหมายความว่าอะไรนะครับ
มันมันหมายความว่าอะไรคะพี่
หมายความว่าอะไรอะคะ
หมายความว่าอะไรคะ
เมื่อกี้ร้องผิดนะครับ
หมายความว่าเมื่อกี้ตีผิดค่ะ
หมายความว่าเมื่อกี้เล่นผิดด้วยค่ะ
แต่ไม่เป็นไรค่ะ ทุกคนก็ยังอยู่กับพวกเรา ขอบคุณมากนะคะ
ใช่ครับ
ซึ้ง
โอเค